แต่แคงเยอะไม่ได้เพราะว่าน้ำยานี่คือเข้มข้นมากนะฮะ อันเนี้ยแอบ decorate มานะฮะ ไปดูใน thumbnail ปกแล้วกันนะฮะ นี่ เป็นขนมจีนน้ำยาปลาแซลมอนนะฮะ มีหนังปลาแซลมอนด้วย เดี๋ยวขอกินหนังปลาก่อนเลย อันเนี้ยมาจากบูธของสามทหารเสือนะฮะ นี่ อร่อย โอ้มีความเผ็ดนะเนี่ย นี่ น้ำยาสูตรนี้นี่เข้มข้นมาก อันนี้คือลูกชิ้นนะฮะ เนื้อหนึบ แกล้มกับผักสักหน่อยผักนี่คือแบบว่ามีให้เลือกครบเลยนะฮะ เวลาทานขนมจีนสิ่งที่ชอบที่สุดคือพวก ผักกาดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ หนังปลาเนี่ยมันจะ ดึงความเผ็ดความเข้มข้นของตัว ขนมจีนน้ำยาถ้วยนี้ได้เด่นชัดเลยนะ น้ำยานี่คือแบบว่าเข้มข้นมาก คำนี้นี่คือเกิดใหม่ได้เลยนะเนี่ย ทั้งหนังปลานะฮะ แล้วก็เนื้อปลา ผักต่างๆนี่คือโคตรช่วยเลยอ่ะ พูดโดยตรงแบบไม่สตอนะ ความเข้มข้นของน้ำยานี่คือ โคตรทำถึงอ่ะ เนี่ยดูดิ เนื้อปลาแซลมอนมาเป็นเต๋าเป็นคำแบบอร่อยอ่ะ นะฮะ ส่วนตัวอันเนี้ยให้10ไปเลยนะฮะ นี่ รสชาติคืออร่อยมาก นี่ขนาดแบบว่านะฮะ ซื้อมาในช่วงบ่ายๆแก่ๆนะแล้วมากินตอนดึกๆนี่โอ้โหอร่อยเลยอ่ะ ก็ไปลองกันได้นะฮะ บูธของ สามทหารเสือนะฮะเชฟอาร์ตเชฟนูเชฟมิเชลนะฮะ A09 นะฮะ ผ่านเลย